สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่วี Channel นะคะ สำหรับวันนี้นะคะแม่วีก็จะมาบำรุงนะคะ บอนสีเจ้ากรุงไกเซอร์ค่ะเพื่อนๆมาดูบอนสีเจ้ากรุงไกเซอร์กระถางนี้นะคะ นี่เลยจ้ะโอ้โหใบของเขาใหญ่มากเลยนะคะเพื่อนๆสีก็สวยงามนะคะ กระดูกตรงกลางนะคะ เป็นสีชมพูแดงนะคะเพื่อนๆอ่าสีชัดเจนมากเลยนะคะเพื่อนๆสำหรับกระถางนี้นะคะ แตกหลอดแตกกอมาเยอะเลยค่ะเพื่อนๆนี่เลยกำลังแตกหลอดแตกกอนะคะ ลำต้นเขาก็จะแข็งแรงมากเลยค่ะเพื่อนๆนี่เลยค่ะ ลำต้นแข็งแรงตั้งตรงเลยนะคะเพื่อนๆสำหรับบอนสีกระถางนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นใบใหม่นะคะเพื่อนๆ ที่จะ ที่ออกมานะคะเพื่อนๆก็จะสีใบของเขาก็จะสวยงามนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆมาดูกระถางนี้นะคะ บอนสีเจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ นี่เลยจ้ะ แตกอ่าแตกใบมาแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ได้สมาชิกใหม่นะคะ สำหรับใบกระถางนี้นะคะ ใบใหญ่ๆค่ะเพื่อนๆนี่เลยค่ะลายของเขาชัดเจนมากเลยค่ะเพื่อนๆวันนี้แม่หวีก็จะมาบำรุงนะคะ ทำให้บอนสีเจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ มีสีที่เข้มงามแตกกอเร็วนะคะเพื่อน แล้วไล่มดไล่แมลงนะคะ ที่อยู่ตามกระถางของต้นบอนสีด้วยนะคะเพื่อนๆอ่าจะเป็นสูตรไหนวิธีไหนนะคะ เราไปเริ่มทำเลยค่ะเพื่อนๆ วัสดุและอุปกรณ์นะคะเพื่อนๆแม่วีก็จะใช้เป็นเปลือกไข่นะคะ เปลือกไข่แม่วีก็ได้ล้างทำความสะอาดฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆตากแดดฆ่าเชื้อนะคะเพื่อนๆเปลือกไข่นะคะก็จะมีวิตามินบำรุงให้กับต้นไม้โตเร็วนะคะ แข็งแรงนะคะ และยังมีคาร์บอนนะคะ ไล่มดไล่แมลงนะคะ พวกหอยทากหอยเวียนต่างๆนะคะเพื่อนๆนี่เลยจ้า ต่อไปก็จะเป็นเปลือกกล้วยนะคะเพื่อนๆเปลือกกล้วยเราตากแห้งนะคะดำๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆหรือจะเป็นแบบแบบนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆเปลือกกล้วยนะคะ นี่เลยจ้ะเปลือกกล้วยนะคะก็จะเป็นปุ๋ยอย่างดีนะคะ ที่จะช่วยบำรุงให้กับบอนสีแข็งแรงโตเร็วนะคะเพื่อนๆนี่จ้ะเปลือกกล้วยดำๆแบบนี้ก็ได้นะคะนี่ดำๆแบบนี้นะคะ อย่าทิ้งนะคะเพื่อนๆ ต่อไปก็เป็นผงชูรสนะคะ ก็จะมีโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ ช่วยกระตุ้นสร้างรากให้เร็วขึ้นนะคะเพื่อนเร่งรากเร่งการแตกกอค่ะ ต่อไปแม่วีก็จะใช้เป็นน้ำซาวข้าวนะคะน้ำซาวข้าวก็จะมีแคลเซียมวิตามินนะคะช่วยบำรุงต้นไม้ให้แข็งแรงนะคะเพื่อนเจริญเติบโตเร็วค่ะใบสวยใบงามนะคะบำรุงใบบำรุงดินให้ร่วนซุยนะคะเพื่อนๆจากนั้นเราก็มาเริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะแม่วีก็จะต้องนำไข่นะคะมาทำการบดขยี้ให้ละเอียดนะคะเพื่อนๆแม่วีก็จะใช้ถุงเนาะบดเนาะเพื่อนๆหรือเพื่อนๆจะใช้ตำก็ได้นะคะ อันนี้ แล้วก็บดให้ละเอียดเลยนะคะเพื่อนๆ บีบนะคะบีบให้ละเอียดเลยค่ะ เพื่อนๆจะสะดวกตำก็ได้นะคะ เมื่อเราบดละเอียดได้แบบนี้นะคะเพื่อนๆเราก็นำมาใส่ภาชนะอะไรก็ได้ก่อนนะคะเพื่อนๆเลยจ้า และหลังจากนั้นนะคะแม่วีก็จะตัดนะคะตัดกล้วยนะคะนี่ค่ะตัดเปลือกกล้วยแบบนี้นะคะ เป็นชิ้นเล็กๆเลยค่ะผสมลงไปในเปลือกไข่เลยนะคะเพื่อนๆ พอเราได้แบบนี้นะคะเพื่อนๆก็นำนะคะผงชูรสนะคะเพื่อนๆหนึ่งช้อนโต๊ะเลยจ้า ผสมให้เข้ากันเลยนะคะเพื่อนๆหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แบบนี้นะคะเพื่อนๆแล้วเราก็คนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ ก็จะเป็นปุ๋ยแห้งนะคะช่วยบำรุงนะคะต้นไม้ของเรานะคะ บอนสีนะคะเจริญเติบโตดีค่ะเพื่อนๆ เมื่อเราคนผสมให้เข้ากันได้แบบนี้นะคะเราจะนำไปโรยนะคะรอบๆต้นบอนสีนะคะเพื่อนๆและสำหรับน้ำซาวข้าวนะคะแม่วีก็จะนำไปราดรดนะคะเพื่อนๆ สำหรับบอนสีกระถางสวยๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆใบสวยๆงามๆแบบนี้นะคะใบใหญ่ลำต้นแข็งแรงแบบนี้นะคะใช้สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆนี่เลย เนี่ยเราก็โรยรอบๆกระถางนะคะเพื่อนๆนี่เลยจ้ะ สูตรนี้นะคะบำรุงอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะเพื่อนๆ บอนสีของเราก็จะโตเร็วลำต้นแข็งแรงค่ะ สำหรับกระถางนี้นะคะเราก็บำรุงได้เลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะเปลือกกล้วยกับเปลือกไข่นะคะบำรุงสูตรนี้นะคะบอนสีก็จะมีสีที่เข้มงามสวยงามนะคะเพื่อนๆนี่เลยค่ะ โรยรอบๆเลยนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นนะคะให้เพื่อนๆนะคะ รดน้ำตามเลยค่ะด้วยน้ำซาวข้าวนี่นะคะเพื่อนน้ำซาวข้าวนะคะสามารถรดได้ทุกวันนะคะเพื่อนๆซาวข้าวแล้วอย่าทิ้งนะคะเราก็นำมาราดรดนะคะบำรุงต้นไม้ของเรานะคะเพื่อนๆนี่ค่ะรดไปเลยให้ชุ่มเลยนะคะนี่เลยจ้ะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆนะเราราดรดลงไปเลยค่ะ บำรุงเลยค่ะเพื่อนๆ สำหรับสูตรนี้และวิธีนี้นะคะเพื่อนๆก็ลองนำไปทำตามนะคะบำรุงบอนสีนะคะไม้ดอกไม้ประดับต่างๆได้นะคะเพื่อนๆ ไม้ดอกไม้ประดับบอนสีของเราก็จะได้สวยงามแบบนี้นะคะเพื่อนๆใบใหญ่ใบสวยใบงามสีเข้มงามนะคะ ค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะถ้ามีประโยชน์นะคะเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่วีทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ และสำหรับคลิปนี้แม่วีขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปแม่วีจนจบนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนค่ะร่ำรวยเงินทองนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ